ครับผมจะมาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับ มีดอรัญญิกนะครับ เรื่องก็คือมีดอรัญญิกนะครับนำเสนอพระอาจารย์บดิกาสุพจน์ตปสีโลนะครับกับผมนะครับพระพรชัยสุตันติโกนะครับ ที่ผมจะมาให้ความรู้นี้นะครับเป็น ส่วนหนึ่งนะครับของวิชานะครับประวัติศาสตร์ ไทยนะครับ ครับมีดอรัญญิกนะครับมีความเป็นมานะครับของมีดอรัญญิกนะครับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่2นะครับ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ชาวลาวเวียงจันทน์นะครับได้อพยพ ได้มาตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณนะครับบ้านต้นโพและบ้านไผ่ปัจจุบันนะครับคือพื้นที่หมู่ที่6และหมู่ที่7ตำบลท่าช้างนะครับอำเภอนครหลวง จังหวัด นะครับพระนครศรีอยุธยา ชาวลาวนะครับได้พาอพยพ กันมาส่วนใหญ่มีอาชีพนะครับช่างนะครับมีช่างตีเหล็กกับช่างทำทองนะครับ คือทองคำนั่นเอง เหตุที่เลือกหมู่บ้านต้นโพและบ้านไผ่หนอง เป็นที่ตั้งถิ่นฐานนะครับเพราะมีแหล่งวัตถุดิบที่สมบูรณ์คือมีไม้ไผ่ขึ้นอยู่อย่างหนาแน่น มีหนองน้ำและสภาพพื้นที่ โอบด้วยคลอง นะครับคลองน้ำของแม่น้ำป่าสักจนมีสภาพนะครับเกือบคล้าย กับเกาะขนาดใหญ่นะครับซึ่งไม้ไผ่เป็นวัตถุที่สำคัญในการสร้างบ้านนะครับพักอาศัย และทำด้ามมีดด้ามค้อน และด้ามพะเนิน คือพะเนินนี่คืออุปกรณ์นะครับคล้ายค้อนนะครับ <coughs> ใช้ในการตีเหล็ก และใช้เผาเป็นถ่านเพื่อเผาเหล็กให้มีความร้อนสูง มากกว่าถ่านธรรมดานะครับ ไม้นะครับจะไม่ไผ่นี้จะไม่แตกเป็นลูกไฟนะครับการโทรคมนาคม การคมนาคมนะครับ ทางน้ำสะดวกนะครับเนื่องจากแม่น้ำป่าสัก ไหลผ่าน ข้าวปลาอาหารก็อุดมสมบูรณ์นะครับ มีดอรัญญิกนะครับเดิมนะครับ เป็น ของชาวเวียงจันทน์นะครับและได้อพยพเข้ามาพร้อมกับนำความรู้และเทคนิคการทำเครื่องมือนะครับที่ใช้ในการตีเหล็กหรือเรียกว่าการตีมีด และส่วนหนึ่งนะครับเป็นช่างทองรูปพรรณนะครับโดยลักษณะของมีดนะครับ มีขนาดเหมาะมือนะครับและสวยงามมาก ฝักและด้ามนะครับ ประดับด้วยทองนะครับทำคำสลัก ลายนูนนะครับทำสลักลายนูนด้วย เฉพาะด้ามนะครับที่จับนะครับถักหุ้มด้วยลวดเงินนะครับทำให้เกิดผิวหลากนะครับจับ กระชับมือนะครับไม่ลื่นไถลสันนิษฐานว่าการตีมีดนะครับดาบอรัญญิกในสมัยก่อนทำขึ้นเพื่อใช้งาน และใช้เพื่อ ตำแหน่งยศด้วยนะครับชาวเวียงจันทร์ได้อพยพเข้า พึ่งนะครับพระบรมโพธิสมภารนะพระบาทสมเด็จ พระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะครับรัชกาลที่2แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ในปีพุทธศักราช 2365 นะครับ สาเหตุเนื่องจากนะครับเวียงจันทร์เนี่ยครับขณะนั้นเกิดการทำมาหากินอัตคัดนะครับขาดแคลนนะครับโจร ผู้ร้ายก็ชุกชุมนะครับนั่นเอง ที่มาของชื่อนะครับมีดนะครับของมีดอรัญญิกนะครับในสมัยนั้น เมื่อผลิตมีดได้ก็ ไม่ได้มีช่องทางการขายมากนักนะครับส่วนใหญ่ ก็จะนำมาขายในหมู่บ้านใกล้เคียงหรือแหล่งชุมชนที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้า ชาวบ้านนะครับได้นำมีดที่ผลิตได้ไปขาย ลงบ่อนนะครับอยู่ที่บ้านอรัญญิก ตำบล ปากท่าอำเภอท่าเรือนะครับ เมื่อคน ซื้อไปใช้นะครับเห็นว่ามีคุณภาพดีจึงบอกกันต่อๆมาว่านะครับซื้อมาจากบ้านอรัญญิก จึงเรียก ติดปากนะครับกันว่านะครับมาจาก บ้านอรัญญิกถึงปัจจุบันนะครับ ในชื่อนะครับ มีดอรัญญิกนะครับลักษณะเด่นของมีดอรัญญิกนะครับ ก็คือช่างทำมีดอรัญญิกนะครับ ขึ้น ชื่อได้ว่าเป็นผู้มีความชำนาญในการตีเหล็กนะครับเป็นอย่างมากขั้นตอนการทำมีดทุกขั้นตอนจะต้องมีความรู้นะครับและทักษะความชำนาญเฉพาะตัวนะครับตั้งแต่การเลือกวัสดุ เช่นเหล็กนะครับ ถ่านที่ใช้ในการเผานะครับ การเผาเหล็ก ที่มีอุณหภูมิเหมาะสมที่จะทำการตีขึ้นรูปเรียกว่าลาบนะครับหรือซ้ำ หรือการใช้ค้อนนะครับตี เนื้อเหล็กที่เป็นรูปนะครับแล้วให้ เรียบ มันมีเนื้อแน่นนะครับเรียกว่าไห่ การแต่งนะครับ ให้ได้รูปนะครับเล่มที่สวยงามนะครับการทำคมให้เหมาะสมกับชนิดการใช้งานของมีดนะครับและ ชุบคมให้แข็งซึ่งเป็นสูตรลับนะครับและภูมิปัญญาที่สืบทอดและพัฒนากันมานะครับบางชนิดนะครับสามารถใช้ฟันตะปูขาดนะครับ โดยคมมีดไม่มีรอยแม้แต่บิ่นนะครับ ครับ ในสมัยนั้นนะครับมีประเพณีนะครับและวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับ ในวันพุธนะครับ ในวันพฤหัสบดีนะครับขออภัย ในวันพฤหัสบดีนี่คือข้างขึ้นนะครับเป็นเดือน5เดือน6เดือน5หรือเดือน6นะครับของทุกปีนะครับชาวบ้านต้นโพนะครับและบ้านไผ่หนองจะประกอบพิธีที่เรียกว่าพิธีไหว้ครูบูชาเตาซึ่งหมู่บ้านนะครับรู้ ว่าเป็นพิธีที่สำคัญนะครับที่มีอิทธิพลต่อชีวิตจิตใจของชาวอรัญญิกนะครับ โดยทุกบ้านนะครับจะนำการลงมือซ่อมเครื่องมือเครื่องใช้นะครับและทำความสะอาดเตานะครับ ทำความสะอาดเตาเผาเหล็ก จะ ปั้นขึ้นมาใหม่นะครับและ เตรียมนะครับเครื่องสังเวยไหว้ครูครบครัน เพื่อประกอบพิธีโดยเมื่อประกอบพิธีเสร็จนะครับชาวบ้าน จะนำอาหารข้าวหวานไปเยี่ยมเยือนแลกเปลี่ยนกันนะครับโดยถือว่าเป็นการ ไปค้ำคูณกัน ซึ่งผลพลอยได้นะครับที่ได้รับคือนะครับเครื่องมือเครื่องใช้นะครับในการทำมีดนะครับจะอยู่ในสภาพดีใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพเกิดความสามัคคีนะครับในหมู่บ้านและสร้างจิตสำนึกแก่คนรุ่นหลังรุ่นใหม่ นะแก่คนรุ่นใหม่ให้สืบทอดกิจกรรมต่อไป <coughs> มาดูขั้นตอนนะครับขั้นตอนการผลิตมีดอรัญญิกนะครับ ที่สำคัญนะครับการเตรียมมีดในปัจจุบันที่สำคัญมีอยู่3ประการนะครับใหญ่ๆนะครับ1ก็คือการเตรียมคนนะครับ การเตรียมคนต้องใช้นะครับคนประมาณ 3-4 คนขึ้นไปโดยเฉพาะนะครับการตีมีด ในขั้นตอนที่1นะครับหรือการลาบนะครับ ต้องใช้คนที่มีพละกำลังนะครับร่างกายแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับโดย ตลอดจนต้องมีความสามัคคีนะครับและ ประสบการณ์ต้องอาศัยประสบการณ์ด้วยนะครับเป็นอย่างมากนะครับ2นะครับนี่คือขั้นตอนที่2คือการเตรียมสำคัญคือการเตรียมเป็นขั้นตอนที่2นะครับการเตรียมอุปกรณ์นะครับเป็นอุปกรณ์และเครื่องมือเครื่องใช้นะครับสำหรับการ ช่างตีเหล็ก ซึ่งช่างตีมีดเนี่ย โดยเฉพาะนะครับเช่นทางค้อนพะเนินคีมนะครับสูบลมเตาเผาเหล็กตะไบนะครับเหล็กขูดเหล็กไซนะครับ รางน้ำซุปมีดนะครับเชือกตัดเหล็กนะครับ ข้อไผ่หินหยาบและหินละเอียด ทางข้อนะครับเถาวัลย์เปียงนะครับหลักสีหรือหลักสีนี่คือเขาจะมีวงเล็บคือปากกานะครับ กบเลื่อยเป็นต้นนะครับนี่คือ อุปกรณ์ใหญ่ๆนะครับขั้นตอนใหญ่ๆคือมีอยู่3นี่คือการผลิตนะครับ ต่อไปนะครับการเตรียมวัตถุดิบที่สำคัญในการ ตีมีดเป็นอันดับแรกได้แก่ก็คือเหล็กกล้านะครับที่ต้องใช้ความชำนาญในการดูสีของเหล็กขณะชุบนะครับซึ่งเป็นภูมิปัญญาอย่างหนึ่งสำหรับช่างตีมีดอันดับต่อ ไปนะครับคือ ถ่านไม้ไผ่นะครับซึ่ง จะเป็นถ่านที่มีประสิทธิภาพสูงในการเผาเหล็กนะครับต่างจากถ่าน ไม้ทั่วๆไปนะครับและอันดับสุดท้ายก็คือ ไม้ที่ใช้ทำด้ามมีดนะครับซึ่งวัสดุนะครับกล่าวข้างต้นนะครับจะมีผู้นำมาขายหรือจำหน่ายในชุมชนนะครับแหล่งผลิตมีดนั่นเอง นี่คือขั้นตอนการผลิตแบบ คร่าวๆมี3อย่างนะครับคือ แบบคล้ายๆว่าแบบเตรียมอุปกรณ์ขั้นตอนการเตรียมอุปกรณ์นั่นเองก็คือเตรียมคนเตรียมอุปกรณ์แล้วก็เตรียมวัตถุดิบ ครับ ต่อไปนะครับเรามาดูการดำเนินการผลิตก็คือการทำมีดจริงๆนะครับเป็นขั้นตอนทีละขั้นตอนนะครับมีดอรัญญิกนะครับจะมีขั้นตอนในการทำโดยสรุปนะครับมี10ขั้นตอน ดังต่อไปนี้นะครับ 1 ขั้นตอน ขั้นตอนที่1ก็คือตัดเหล็กให้ได้ขนาด ตามความต้องการนะครับเผาไฟให้แดงนะครับแล้วนำออกมาจากเตาให้คน3คนนะครับใช้ พะเนินตีจนได้รูปหุ่น หรือกูนชาวบ้านเรียกกันว่านะครับลาบเหล็กนะครับ นี่คือ การลาบเหล็กนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับเมื่อได้หุ่นนะครับหรือกูนมีดแล้วนะครับนำเอาเตาเผาไฟอีกครั้งนะครับนำเข้าเตานะครับ แล้วใช้คนนะครับคนเดียวตีด้วยค้อนเพื่อขึ้นรูปมีดให้ได้รูปตามความต้องการนะครับ ชาวบ้านเรียกกันว่านะครับซ้ำคือการเผาแล้วก็มาตีซ้ำให้มันเหล็กเกิดความเหนียวแน่นเป็นต้นนะครับ ขั้นตอนที่3นะครับเมื่อตีซ้ำนะครับได้รูปมีดแล้วนะครับทิ้งไว้ให้เย็นนะครับแล้วใช้ค้อนตีจนเนื้อ เหล็กเรียบเป็นมันนะครับเพื่อ ให้เนื้อเหล็กนะครับเหนียวแน่นคมบางนะครับและก็ ตัวมีดเนี่ยตรงนะครับชาวบ้านเรียกกันว่านะครับ การลำเลียบหรือไห่นะครับ ขั้นตอนที่4นะครับ เมื่อได้ รูปมีดนะครับพอสมควรแล้วนะครับ นำมาแต่งนะครับด้วยตะไบเพื่อให้ได้รูป เล่มสวยงามขึ้นนะครับเรียกว่าการแต่งนั่นเองการถูเอาตะไบมาถูมาขูดให้มันเรียบนะครับ คือการแต่ง ขั้นตอนที่5นะครับเมื่อแต่งด้วยตะไบนะครับได้รูปแล้วนะครับนำมาขูดคมนะครับให้บางโดยใช้เหล็กขูดเพื่อ ทำให้เกิดให้ตัวมีดเนี่ย ขาวนะครับแล้วก็บางนะครับเรียกว่าการขูด ขั้นตอนที่6นะครับเมื่อขูดได้คมนะครับบางพอสมควรแล้วใช้ตะไบหยาบนะครับและตะไบละเอียดเนี่ยโศกตามตัวมีด เพื่อ ให้ตัวมีดเนี่ย ขาวเรียบนะครับ และคมบางยิ่งขึ้นนะครับเรียกว่าการโศก ขั้นตอนที่7นะครับก็คือเมื่อโศกเรียบร้อยแล้วนะครับนำมาพานคม โดยใช้วัตถุอุปกรณ์นะครับด้วยการตะไบโดยตะไบนะครับพาน ขวางของคม เพื่อให้คมมีดนะครับบางเรียบแล้วก็อันนี้คือเรียกว่าการพานคม ขั้นตอนที่8นะครับเมื่อพานคมแล้ว ก็นำมาชุบนะครับการชุบนะเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับช่างต้องมีความชำนาญเป็นพิเศษนะครับโดย นำเข้าเตาไฟนะครับ ในเตานะครับเพื่อให้คมแดงนะครับตามความต้องการว่า เผาขนาดไหนนะครับถึงจะเหมาะสมกับการ ทำให้เหล็กกล้านะครับแล้วนำมาชุบน้ำนะครับ คมของมีดนะครับจะกล้าแข็งไม่อ่อนและไม่บิ่นนั่นเอง เวลานำไปใช้งานก็จะไม่บิ่นไม่อ่อนนะครับ ขั้นตอนที่9นะครับ เมื่อ ชุบน้ำนะครับ แล้วมาฝนนะครับหรือลับโดยใช้หินหยาบนะครับและหินละเอียด ให้คมได้ที่นะครับสมัย นี้นะครับใช้หินกากเพชรนะครับเรียกว่าการลับคมนะครับ ขั้นตอนที่10นะครับเมื่อฝนหรือลับคม ได้ที่แล้วนะครับจึงนำมาเข้าด้ามมีดนะครับ และแล้วก็ ใช้น้ำมันนะครับทาตัวมีดเพื่อกันสนิมนะครับ เป็นเสร็จสิ้นนะครับขั้นตอนการทำมีดนั่นเอง การตีมีดก็โอ้โหลำบากนะครับใช้คนหลายคนนะครับกว่าจะทำมีดเล่มหนึ่งได้นะครับ มาดู เนี่ยครับผลิตภัณฑ์นะครับที่เป็นมีดอรัญญิกนะครับผลิตภัณฑ์ที่ชาวบ้านเขาทำนะครับ ดาบก็คือมีหนึ่งก็คือดาบนะครับ น้ำพีขนาดใหญ่นะครับมีขนาดนะครับ มีดเนี่ยมีขนาดความยาวนะครับ90เซนติเมตรนะครับเป็นดาบโบราณนะครับแล้วก็ต่อไปครับเป็นดาบน้ำพีขนาดกลางนะครับมีความยาวนะครับ70นะครับเซนติเมตรนะครับเป็นดาบโบราณนะครับ แล้วก็ มีดต่อไปครับเป็นมีดตัดหวายนะครับพร้อมแท่นมุกนะครับที่เราเห็นในงานปัจจุบันนะครับที่แบบตัดหวายฝังลูกนิมิตเป็นต้นนะครับใช้ในพิธีตัดหวายนะครับลูกนิมิตมีขนาด9นิ้วนะครับ ต่อไปนะครับเป็นพระขอนเป็นมีดพระขอนหรือเปล่าครับน่าจะใช่นะเพราะว่าพร้อมแท่นมุกนะครับ เป็นมีดนะครับเป็นมีดหม้อสำหรับทำพิธีไล่ผีนะครับขนาด7นิ้วนะครับ ต่อไปครับเป็นมีด ซามูไรนะครับ ลมดำด้ามเชือกนะครับ มีดแลมโบ้ด้ามเชือก นะครับนี่คือผลิตภัณฑ์ที่เขาผลิตนะครับที่ ชุมชนนะครับ มีการผลิตนะครับ ผมก็ได้เล่านะครับถึงความเป็นมานะครับแล้วก็มีดอรัญญิกการตีมีดนะครับแล้วก็ลักษณะเด่นของมีดอรัญญิกแล้วก็ขั้นตอนนะครับแล้วก็ประเพณีต่างๆในท้องถิ่นในสมัยนั้นนะครับตอนนี้ก็ยังคงปฏิบัติกันอยู่นะครับเกี่ยวกับ การ เอาข้าวน้ำนะครับเป็นพิธีนะครับที่สำคัญเป็น คล้ายๆว่าบูชาเตานะครับเป็นการไหว้บูชาเตานี้ครับแล้วก็ขั้นตอนต่างๆในการผลิตนะครับมีดอรัญญิกแสดงว่าสมัยนั้นมีความสำคัญมากนะครับในการ ดำรงชีวิตนะครับ ใช้มีด ครับผมก็ได้เล่ามาอันนี้ก็พอสรุปได้ว่านะครับมีความสำคัญมากในการดำรงชีวิตในสมัยนั้น ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่2นะครับแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ คือชาวลาวได้อพยพมานะครับมาตั้งถิ่นฐานนะครับมาผลิตก็คืออาจจะ เป็น มีสาเหตุก็คือชาวลาวเนี่ย มีความขาดแคลนอยู่อัตคัดการทำมาหากินนะครับในสมัยนั้นขาดแคลนวัตถุดิบนะครับ ขาดแคลน อัตคัดก็คือแบบขาดแคลนมีโจรชุกชุมนะครับอยู่ก็ไม่มีความสุขนะมีเรื่องราวต่างๆที่ได้เล่ามานะครับผมก็พอสรุปได้ว่านะครับ มีดอรัญญิกนะครับมีบทบาทสำคัญอยู่นะครับที่เรายังใช้กันอยู่ปัจจุบันนะครับเช่นไปงานนะครับงาน ฝังตัดหวายฝังลูกนิมิตนี้ครับก็ยังมีอยู่นะครับ ครับผมก็พอสรุปนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ได้มีโอกาส ได้ที่ท่านมารับฟังรับชมนะครับก็ขอบคุณครับ